อ้าว พากันดูได้ดีนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ความคิดเขาเกิดอย่างไร เขาไปเขามาอย่างไร ลักษณะของใจ ไอ้ตัวดูตัวรู้ ตัวรู้เราต้องสร้างขึ้นมาให้รู้เท่าทันใจ รู้จักพิจารณารู้จักควบคุม <coughs> รู้จักแก้ไขชี้เหตุชี้ผล อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งจะได้เวลา เวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่า แต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้อานิสงส์บุญเราได้ทำบุญ เราได้สำรวจเราอยู่ตลอดเวลา <coughs> ไม่ใช่ว่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง วันโน้นถึงจะทำวันนี้ถึงจะทำอย่างนั้นคิดผิด เราต้องพยายามดูรู้กายรู้ใจเราตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็รู้รู้กายรู้ความปกติของกาย รู้ความปกติของใจ ลักษณะของใจใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเป็นอย่างไร เราก็จะ ไม่ปล่อยเวลาทิ้งพยายามทำความเข้าใจแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ชี้แนะแนวทางเอาไว้หมด เราพยายามสร้างพยายามทำให้มีให้เกิด ให้ปรากฏขึ้นที่ใจให้เห็นที่ใจของเรา เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องกายเรื่องใจของเรานี้แหละสอนเรื่องทุกข์ อะไรคือทุกข์ ทำอย่างไรวิธีไหนที่จะเข้าถึงที่จะรู้ที่จะเห็นตรงนี้แหละ พากันฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทานมีศรัทธาน้อมกายเข้ามา แต่ไม่มีความเพียรในการเจริญสติ ไม่รู้จักการลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไร ไม่รู้จักทำให้ต่อเนื่อง ทั้งที่ใจก็เป็นบุญ ใจอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรมความอยากนั้นปิดกั้นเอาไว้หมด แต่ก็ได้บุญ ได้บุญอยู่ แต่ก็ยังไม่ทำความเข้าใจกับ ที่จะรู้จุดปล่อยจุดวาง เพราะว่าใจยังไม่คลายออกจากขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามไม่ได้ใจยังหลงอยู่เพียงแค่เกิดเขาก็หลง เพียงแค่คิดปรุงแต่งเกิด แต่เขาหลงมาก่อน จึงได้เกิดมาอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้ามาห่อหุ้มปิดดวงใจเอาไว้ อันนี้หลง หลงในในในชั้น ลึกๆเขามาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นเอาไว้ไอ้ส่วนรูปก็มีส่วนนามธรรมก็มี ขนาดมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นเอาไว้เขายังเกิดต่อ ยังไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ สารพัดอย่าง ยังเป็นธาตุของกิเลสอีก ธาตุของความอยากอีกความทะเยอทะยานอยากอีก กิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกหลายชั้นหลายขั้นหลายตอน ถ้าไม่มีความเพียรขัดเกลากิเลสออกจากใจของตัวเราก็ยากที่จะเข้าถึงตัวตนของตัวใจที่แท้จริง เราก็ต้องพยายามไม่เหลือวิสัย พยายามทำพยายามดำเนิน ได้วันละเล็กละน้อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ทำในหลักธรรมท่านให้ละความอยากละความหวัง แต่การบริหารด้วยปัญญาให้มีให้ขยัน หมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญา ทำความเข้าใจกับสมมุติ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในดวงใจรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในขันธ์ห้า รอบรู้ในโลกธรรม ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตาทำหน้าที่อย่างไรหูทำหน้าที่อย่างไรลิ้นทำหน้าที่อย่างไร เวลาจะรับประทานข้าวปลาอาหารก็เหมือนกัน ท่านให้พิจารณาปฏิสังขาโย ไม่ให้ใจเกิดความอยาก กายของเราหิว เราแสวงหามาด้วยวิธีไหนเราจะบริหารรับประทาน ด้วยวิธีใด ด้วยใจที่ไม่เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมด เว้นแต่ว่าพวกเราจะทำความเข้าใจ ให้กระจ่างขึ้นที่ใจของเราหรือไม่เท่านั้นเอง แต่ก็ต้องพยายามนะอย่าไปทิ้งบุญ ในการทำบุญในการให้ทาน เพื่อที่จะสลัดสละออกจากจิตใจของเราให้เบาบางลงไปเรื่อยๆการทำบุญให้ทานก็เพื่อละกิเลส ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เข้าใจความหมายเข้าถึงความหมาย รู้ลักษณะภาษาธรรมภาษาโลก คำว่าปกติเป็นลักษณะอย่างไร คำว่าศีลเป็นลักษณะความหมายเป็นอย่างไรสมาธิเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องทำความเข้าใจกับกับความหมายเข้าให้ถึงความหมายนั้นๆเราถึงจะเข้าถึงความหมายเข้าถึง คำสอนของพระพุทธองค์ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร เราก็จะได้ทำความเข้าใจ ให้ใจวิเวกขณะที่ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย แม้แต่กายจะแตกจะดับใจก็ต้องสงบนิ่งปราศจากการเกิด แต่เวลานี้ไม่รู้ว่าเกิดสักกี่เรื่องเกิดสักกี่เที่ยว ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทั้งขันธ์ห้าความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจทั้งใจปรุงแต่งความคิด ทั้งรวมไปด้วยทั้งสติปัญญารวมผสมลงกันไปหมด ก็เลยรู้อยู่เพียงแค่ว่าเราคิดเราทำทำตามความคิด ทำตามอำเภอใจ ทำตามอำนาจของกิเลสโดยที่ไม่รู้ตัวว่า ยังหลงอยู่ <coughs> เพราะยังคลายไม่ได้ ถ้ามาเจริญสติให้ต่อเนื่องถึงจะรู้ว่าเราไม่มีสติเลย ถ้ายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ก็จะบอกตัวเองว่าเราไม่หลง ถ้าแยกรูปแยกนามได้ก็จะบอกตัวเองเห็นทันทีว่าเราหลงหลงอะไรหลงความคิดหลงอารมณ์หลงเกิด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมีเหตุมีผล พระพุทธองค์ท่านชี้ให้เห็นเหตุชี้ให้เห็นผล กลับคืนสู่สภาพเดิม คือความไม่มีความไม่เกิด เขาเกิดมาแล้วเขาก็เลยมีเลยยึดเลยติด ท่านให้ทำลาย ทำลายความหลงความไม่มีความยึดความติด เข้าไปหาความบริสุทธิ์คือความว่างความสะอาดความบริสุทธิ์ เขาเข้าไปหาจุดเดิมของตัววิญญาณ กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาก็หาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผล มาต่อสู้เหมือนกัน กำลังฝ่ายกุศลกำลังฝ่ายสติปัญญาจะมีมากเพียงพอ ค้นหาเหตุหาผลหมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราได้หรือไม่เท่านั้นเอง อย่าไปยก ชีวิตของเราให้เป็นภาระของคนอื่น เราต้องบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเราให้ได้ อันนี้เรื่องกายเรื่องใจ เราอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันได้อยู่ในระดับของสมมุติ แต่ระดับของวิมุตติของจิตใจแล้วเราต้องช่วยเหลือตัวเอง กิเลส เราก็ต้องละเอา ถ้าเราไม่ละกิเลสเราเราไม่มีใครจะละให้เราได้หรอก นอกจากตัวของเราเองเท่านั้นแหละ ก็ต้องพยายามกัน ตอนนี้พระเราที่เราก็ช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกัน ใกล้วันงาน วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ พระเราก็ช่วยกันไป ฉันข้าวเสร็จก็เอากระเบื้องแตกหักที่อยู่ศาลาธรรมจักรเอาไปโน้นให้หมดเลย ก็เหลืออยู่ไม่เยอะ ช่วยกันเอารถไปเข็น ให้ขยันหมั่นเพียรอย่าพากันเกียจคร้าน อะไรเราพอช่วยกันได้เราก็ช่วยอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่า เวลาภายนอกเราก็ไม่ทิ้งเวลาภายในเราก็พยายามทำความเข้าใจกับใจของเรา ละความเกียจคร้านละนิวรณ์พยายามฝึกให้เกิดเป็นนิสัยติดเป็นนิสัยของเรา ความขยัน จากครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนเต็มเปี่ยม ไม่ใช่ว่าให้แต่ความเกียจคร้านเขาครอบงำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเพียงแค่ระดับสมมุติก็มีความเกียจคร้านเขาครอบงำจะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร เราก็ต้องพยายามขยัน อยู่ตลอดเวลา ขยันขัดเกลากิเลสขยันยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ ถ้าบุคคลใดมีความขยันหมั่นเพียรมีกำลังสติมีกำลังปัญญาเพียงแค่รู้จักแนวทางเท่านั้นแหละ บุคคลเช่นนี้แหละจะไปถึงฝั่งได้เร็วได้ไว ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาชี้เขากระนาบเจริญสติเข้าไปหมั่นพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลา สติปัญญานั่นแหละเป็นอาจารย์ คอยพร่ำสอนใจของเราว่าอะไรผิดอะไรถูก รู้ไม่เท่าทันการเกิดของใจก็รู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักระงับเอาไว้ จนกว่าจะเห็นเหตุเห็นผลตามดูรู้เหตุรู้ผล เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์หมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเพิ่มกำลังสติปัญญาละกิเลสให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ มันพร่ำสอนตัวเราอยู่ตลอดเวลาอย่าไปอคติอย่าไปเพ่งโทษคนโน้นคนนี้ มีแต่คนผ่าน มองโลกในทางที่ไม่ดี เราจงมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีการกระทำของเราต้องถึงพร้อมถึงเกิดประโยชน์ กระนาบตัวเองอยู่ตลอดเวลาสอนตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ จนหมดความสงสัยได้นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็ล้วนแต่เป็นอาจารย์สอบอารมณ์เรา ถ้าเรามีสติมีปัญญาคอยหมั่นตรวจสอบใจเราตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆก็จะเป็นอาจารย์สอนเรา ถ้าเรามีสติคอยตรวจสอบใจของเราใจของเราเกิดกิเลสหรือไม่ใจของเราเป็นกลางหรือไม่ใจของเราปกติหรือไม่ แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย มีแต่ความคิดเก่าปัญญาเก่ามันปกปิดเอาไว้หมด ก็อาจอยู่อาจจะได้บุญอยู่ระดับของสมมุติอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่หลักธรรมเรายัง หลักธรรมว่าท่านต้องให้แยกให้คลายให้ทำความเข้าใจ ให้รู้แจ้งเห็นจริงจนละกิเลสได้หมดจดดับความเกิดหยุดความเกิดของใจได้หมดจด อยู่ด้วยปัญญาล้วนๆมองเห็นแนวทางมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน นั่นแหละจุดหมายของหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่แท้จริงก็ต้องพยายามกันนะอ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบาย เราเข้ามาถึงวัดน้อมกายของเราเข้ามาถึงวัดวัดสมมุติไว้วัดภายนอกเราก็เข้ามาถึงใจด้วยใจที่มีกำลังกำแรงของแรงของศรัทธาน้อมเข้ามา มาทำบุญให้ทานถวายทานทางด้านวัตถุทาน มาสมาทานศีล มาทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา การเจริญสติการสร้างสติเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาความรู้ตัว รู้กายรู้การหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกว่ารู้กายรู้ลมหายใจเข้าออกในหลักธรรมท่านว่าอานาปานสติ เราพยายามสร้างขึ้นมาให้เกิดความเคยชินเวลาหายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไร หายใจที่เป็นธรรมชาติมีความรู้ตัวทั่วพร้อมเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ พยายามฝึกไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายส่วนใจ นั้นมีอยู่เดิม ความคิดขันธ์ห้านั้นมีอยู่ก่อนเขาสร้างขึ้นมาสร้างกายเนื้อขึ้นมาเขาเรียกว่าภพของมนุษย์มีกายเนื้อ มีส่วน นามธรรมซึ่งเรียกว่าความคิดเรียกว่าอารมณ์มีวิญญาณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า เข้ามาสร้างจนปิดมิดชิดปิดตัวดวงใจเอาไว้หมด เราต้องมาเจริญสติเน้นลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ลมหายใจให้ต่อเนื่อง ขณะที่เรามีสติต่อเนื่องใจจะเกิดเราก็จะรู้เท่าทันการเกิดของใจแต่ส่วนมากเรารู้เมื่อเขาเกิดไปแล้ว บางทีก็มีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจใจไปรวมกับความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน ซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าเป็นกองกองขันขันอยู่แต่เรายังแยกแยะไม่ได้เราก็มองไม่เห็นเป็นกองเป็นขันดังที่เราเคยสวดเคยท่องในธรรมวัดเช้าธรรมวัดเย็น ว่าขันธ์ห้าเป็นของทุกข์กองอดีตกองสังขารกองวิญญาณกองรูป กองกุศลกองอกุศลมันมีอยู่ในกายของเรา เหมือนกันกับมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง เชือกเส้นนั้นมีอยู่ห้าเกลียวแต่เขารวมกันเป็นเชือกเส้นเดียวเราต้องจับฉีกมองด้วยปัญญาว่าเกลียวไหนเป็นเกลียวไหนกายของเราก็เหมือนกัน เราต้องเจริญสติเน้นลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกบ้างอยู่ที่การเคลื่อนไหวบ้างให้ต่อเนื่อง ถ้ากำลังสติของเราต่อเนื่องสักวันหนึ่งเราก็จะเห็นการเกิดการก่อตัวของใจรู้ลักษณะของใจ รู้อาการของใจ รู้อาการของขันธ์ห้าว่าเป็นอาการอย่างไรหน้าตาอย่างไรเราอาจจะรู้ตั้งแต่ชื่อของเขา แต่ไม่เคยเห็นเวลาเขาเกิด เขาเริ่มต้นอย่างไรตรงนี้แหละจุดเริ่มต้นเราต้องเห็นจุดเริ่มต้น เราถึงจะเห็นเหตุเห็นผล พระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุที่ผล ไม่ได้ชี้ลงที่ไหนอยู่ที่กายของเรานี่แหละ แสวงหาธรรมะนอกกายหาไม่เจอ ต้องหาในกายของเราออกมาจากใจของเรากิเลสก็เกิดขึ้นที่ใจของเราต้นเหตุเขาเกิดขึ้นที่ตรงไหนเราต้องดับตรงนั้นละตรงนั้น เราถึงจะเข้าถึงความหมายถ้าสังเกตทันใจกับอาการของใจเคลื่อนเข้าไปรวมใจจะดีดออกจากความคิด แยกออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าใจหงายเขาเรียกว่าพลิกของที่คว่ำ หงายของที่คว่ำเหมือนกับฝ่ามือกับหลังมือ แต่ก่อนฝ่ามือเราคว่ำอยู่ ถ้าเราหงายขึ้นมาฝ่ามือก็อยู่ข้างบนหลังมือก็อยู่ข้างล่าง ถ้าใจคลายออกจากอาการของใจ ใจก็จะหงายพลิกขึ้นมาใจก็จะว่างกายก็จะเบากายสมมุติก็มีอยู่ ใจก็มีอยู่เหมือนเดิมแต่เราเพียงแค่แยกแยะด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ตามทำความเข้าใจ เราก็จะเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความว่างเปล่า เวลามันจบไปแล้วความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏ ท่านถึงเปรียบความคิดตรงนี้เหมือนกับพยับแดด เวลาเราเดินไปตามถนนหนทางเวลาแดดร้อนๆมองเห็นเปลวแดด เป็นเหมือนกับกองเพลิงลุกโชนอยู่เวลาเราเข้าใกล้ๆมันก็ไม่มี หรือเปรียบเสมือนกับไอ้ลูกคลื่น เวลาเรายืนอยู่ชายฝั่งลูกคลื่นก็วิ่งเข้ากระทบฝั่ง เวลาเข้ากระทบฝั่งแล้วมันก็หายไปความคิดตรงนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับมีตัวมีตนเวลาเขาจบ เขาดับแล้วก็หายไปความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏตัวใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมจนเป็นสิ่งเดียวกัน ก็เลยเกิดอัตตาตัวตนกายก็เลยหนักใจก็เลยหนักถ้าเราคลายได้เมื่อไหร่ใจก็เลยว่างกายก็เลยเบาแต่การละกิเลสการทำความเข้าใจ ต้องมีความเพียรอย่างเป็นเลิศ ถึงจะ ใจถึงจะคลายได้ไม่ใช่ว่าแยกแยะได้แล้วก็ปล่อยเลยตามเลย เราต้องทำความเข้าใจทุกเรื่อง แม้ตั้งแต่การเจริญสติสติของเราพลั้งเผลอได้อย่างไร ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอได้อย่างไร การละกิเลสการขัดเกลากิเลสวิธีไหนอุบายอย่างไรที่จะทำให้ใจของเราสงบ ทำให้ใจของเราสะอาด กายของเราทำหน้าที่อย่างไรตาทำหน้าที่ดูเราก็ห้ามไม่ได้หูทำหน้าที่ฟังเราก็ห้ามไม่ได้ เราไปห้ามที่ใจของเราแต่เราไม่ เคยไปเห็นจุดเกิดจุดดับของใจเรารู้ตั้งแต่เมื่อเขาเกิดแล้ว บางทีก็ดับได้กลางเหตุปลายเหตุหรือบางทีก็ปล่อยให้เขาดับเลยดับเอง มันก็เลยเข้าไม่ถึงความจริงทักทีก็เลยปิดกั้นตัวเองเอาไว้ดูตลอดเวลา กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ารู้แล้วเห็นแล้วเขาจะแพ้เลยเขาก็หาเหตุหาผลมาสู้จนสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน เราก็ต้องพยายามเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผล แล้วก็เจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทน ใจของเราเกิดความอยากเราก็ดับความอยากละความอยากโดยการเอาออกโดยการให้ ใจของเราเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธ โดยการให้อภัยทานอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดีทำในสิ่งตรงกันข้ามกับกิเลสแล้วก็ขัดเกลา จนเหลือตั้งแต่กิเลสฝ่ายดีแล้วก็ยังไม่ยึดอีก จนดับความเกิดของจิตของใจของวิญญาณของเราได้นั่นแหละ จนวิญญาณของเราเป็นอิสระจากการเกิดจากกิเลส แม้แต่ความอยากแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา เราก็ต้องพยายามไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ทำได้อยู่แต่ไม่ยอมทำ เป็นทาสของกิเลสไปเลือกกาลเลือกเวลาเอาแต่ความเกียจคร้านเขาครอบงำเวลาโน่นเวลานี้ ใจทุกดวงนั้นสะอาดบริสุทธิ์อยู่เดิมความไม่รู้ความไม่เข้าใจเท่านั้นเอง กับการเกียจคร้านในการเจริญสติ ไม่ค่อยจะเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผลอาจจะเจริญอยู่ได้เพียงแค่นิดหน่อยๆชั่วครั้งชั่วคราวเราก็ปล่อยเลยตามเลย การพูดง่ายแต่การลงมือการกระทำจริงๆต้องขยันหมั่นเพียร ถึงจะเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้ บุคคลที่เข้าถึงจุดหมายปลายทางได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศขัดเกลากิเลสเป็นเลิศ ถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้ กิเลสมารต่างๆเขาก็ยอมแพ้เหมือนกันถ้ากำลังสติปัญญาของเราแหลมคมเร็วไว ชี้เหตุชี้ผล มันพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลาสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ อย่าไปปิดกั้นตัวเราไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่รู้ธรรมไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่เห็นธรรม ขอให้เราดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ตามแนวทางของท่าน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลเหตุผลจากภายในส่วนนามธรรมก็มี เหตุผลส่วนสมมุติทางโลกธรรมก็มี เราต้องทำให้ถูกต้องปรากฏขึ้นที่ใจของเราจริงๆหมดความสงสัยได้จริงๆนั่นแหละ เราก็จะมองเห็นหนทางเดินว่าจะไปยังไงมายังไงบริหารกายอย่างไรบริหารใจอย่างไร บริหารสมมุติอย่างไรถึงจะอยู่เป็นบุญ ถึงจะสนุกสร้างบุญอยู่กับบุญตลอดเวลา อะไรที่จะเป็นอกุศลเราก็ละเสียเพียงแค่ความคิด ถ้าเป็นอกุศลเราก็ดับแม้สติปัญญาถ้าเป็นอกุศลเรายังให้ดับอีก ให้เหลือตั้งแต่กุศลบริหารด้วยปัญญาล้วนๆอยู่กับกองบุญล้วนๆต้องพยายามพากันทำรู้ธรรมตอนไหนก็ไม่สายรู้ใจของเรานั่นแหละ ตอนเด็กตอนหนุ่มตอนแก่ก็ไม่สาย จนตอนจะหมดลมหายใจก็ยังไม่สาย ก็ต้องพยายามกันนะอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน วางกายให้สบายวางใจให้สบายลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆอันนี้เป็นแค่เพียงอุบายเป็นแค่เพียงวิธีแค่แนวทาง หลวงพ่อก็เพียงแค่กระตุ้นเท่านั้นแหละ ชี้แนะแนวทางให้เท่านั้นแหละ ถ้าพวกท่านไม่ไปทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ต้องพยายามพากันทำทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง ทำกายให้สบายอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกให้ชัดเจน พากันไหว้พระพร้อมๆกันก็ไปทำความเข้าใจต่อกันนะ